สามประโยชน์จากหมากฟักห่อที่คุณควรจะต้องให้ผู้สูงอายุในบ้านของคุณกินนะเจ้า เภสัชเฌอเอมบอกเลยนะเจ้าหมากฟักห่อเนี่ยโอ้เป็นพืชผักที่ว่าเหมาะมากเลยเจ้าสำหรับผู้สูงอายุ ข้อที่หนึ่งก็คือเปิ้นมีกากใยอาหารสูง ผู้สูงอายุจะได้ขับถ่ายได้คล่องเจ้า ข้อที่สองผู้สูงอายุบางท่านนอนบ่ค่อยหลับ หรือว่าหลับแล้วสะดุ้งตื่นก่อนจะนอนนี่โอ้เหมือนนะเจ้า มาฟักห่อเปิ้นยะฮื้อการนอนหลับได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะเจ้า แล้วก็ข้อที่สามบำรุงสายตาเจ้า เปิ้นจะได้บ่มีปัญหาตาผ้าตามัวจากการที่ว่าใช้งานมานักแล้ว ตาผู้สูงอายุกับตาละอ่อนน้อยเนี่ยมันต่างกันเน้อ ผู้สูงอายุเนี่ยตาเปิ้นจะมัวๆหน่อยเนาะ ฉะนั้นการได้รับตัวบำรุงสายตาเข้าไปก็จะยะฮื้อการมองเห็นของเปิ้นดีขึ้นกว่าเดิมนะเจ้า แต่ที่สำคัญนะเจ้า ข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมบอกเลยว่าบ่ควรจะฮื้อกินมากจนเกินไปนะเจ้า เพราะว่ามาฟักห่อแยะฮื้อเปิ้นอืดต๊องแน่นต๊องได้นะเจ้า มีประโยชน์แต่ควรจะต้องกินในขนาดที่เหมาะสมนะเจ้า มีคำถามเรื่องยาเรื่องสุขภาพอะหยังกะตักมาอู้กันกับข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมนะเจ้า